กรมอุตุเตือนพายุฝนกระหน่ำภาคใต้ระลอกใหม่วันนี้ถึง ห้า ธันวาคมนี้เช็คพื้นที่เสี่ยงภัยเป็นรายจังหวัดที่ไหนได้รับผลกระทบบ้างอมรินทร์อัปเดตมาไขคำตอบให้แล้วครับ กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนว่าในช่วงวันที่ สามถึงห้า ธันวาคมนี้หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างจะเคลื่อนผ่านภาคใต้ตอนล่างและประเทศมาเลเซียลงสู่ทะเลน้ำมันตอนล่างและทางช่องแคบมะละกานอกจากนี้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ยังมีกำลังปานกลาง ซึ่งทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งโดยต้องเฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้กับทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มไว้ด้วยนะครับ ในวันที่ สาม ธันวาคม จังหวัดที่รับผลกระทบก็คือพัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ตรัง และสตูล วันที่ สี่ ธันวาคม จังหวัดที่รับผลกระทบก็คือสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส กระบี่ ตรัง และสตูล และวันที่ ห้า ธันวาคม จังหวัดที่รับผลกระทบก็คือ นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส กระบี่ ตรัง และสตูล สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างมีกำลังปานกลาง โดยมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนอ่าวไทยตอนบนและทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ทั้งนี้ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับ อมรินทร์ทีวีร่วมส่งกำลังใจให้กับพี่น้องชาวใต้ที่รับผลกระทบจากอุทกภัยใหญ่ในครั้งนี้ และเราจะฝ่าฟันวิกฤตนี้ไปด้วยกัน